สวัสดีค่ะ วันนี้เพลิน Channel พาคุณผู้ชมมาที่อำเภอปรางค์กู่ค่ะ มาดูการประกวดควายยักษ์วัวงามค่ะคุณผู้ชม ไปชมบรรยากาศกันเลยนะคะ งานประกวดควายยักษ์วัวงามอำเภอปรางค์กู่ค่ะคุณผู้ชม โอ้ยน้องหันตูดให้ น้องไม่หันหน้าให้เลย นี่เจอควายเผือกค่ะคุณผู้ชมควายเผือก เขากำลังราดน้ำให้น้องเพราะว่า น้องน่าจะร้อน ควายเผือกค่ะ แต่ผิวหนังเขาแบบใสมากเลย
ของช้างอุดรนะคะ จากทุ่งเศรษฐีฟาร์มจังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันนี้รอบนี้รุ่นนี้นะคะศรีสะเกษส่งเข้าประกวด2ตัวค่ะตัวอย่างเดียว
<laughs>
สนามที่แล้ว
คนจูงก็ศักดิ์ศรีทั้งนั้นเลย
เป็นยังไงไม่รู้ สนามนี้มาสู้กันใหม่นะคะ
อยู่ที่นี่
สนามได้เลยนะคะ รุ่นต่อไปที่จะลงสนามนะคะเป็นเพศเมีย ฟันน้ำนมความสูงไม่เกิน140 เซนติเมตรนะคะ
นะครับ วัวเลี้ยงควายได้ดีสุสัตว์พูดก็บอกว่าสุสัตว์เลี้ยงได้ไม่ดีอันนี้ท่านพูดเองนะผมไม่ได้พูด
สนามครบทั้ง4ตัวแล้วนะคะ
ได้รางวัลทั้งหมด
สวยมากเลย ตัวโตมาก
ผมจะดูรอบเดียว รุ่นต่อไปเตรียมเลยนะครับ
รุ่นต่อไปเพศเมียฟันน้ำนมความสูงไม่เกิน140 เซนติเมตรนะคะ สีถักนะคะไว้แจกสำหรับพี่น้องยังมีอยู่อีกหลายร้อยเส้นนะคะพี่เขาบอกถักเองกับมือเลยนะคะ ไปรับได้ที่เต็นท์เลยนะคะรับฟรีไม่จำกัดจำนวนคนนะคะเข้าไปรับได้เลยนะคะได้สายสะพายพร้อมลายเซ็นนะคะถ้ามีเวลาก็นั่งฟังเพลงกันต่อได้ที่เต็นท์เลยนะคะรับที่เต็นท์ได้เลยนะคะอยู่ทางซ้ายมือของพึ่งนะคะ
ขอให้พี่น้องรับไปแล้วก็ใช้ผูกวัวหรือผูกควายนะครับอย่าไปผูกเปลนอน
ถ้าใครที่ยังถักไม่เป็นนะคะ สนใจอยากจะหัดทำนะคะ ฝึกทำฝึกถักนะคะ พี่เขายินดีสอนนะคะมีทางทีมงานนั่ง ร้านขายเชือกก็มีมาขายแล้วนะคะ ไปซื้อเชือก
เมื่อเช้าแวะเข้าไปดู มีสินค้าที่หลากหลายมาให้พี่น้องได้ชม
ค่ะ มีอุปกรณ์การแต่งกายทั้งของคนและของวัวของควายนะคะ
ครับ
อาหารนะคะ อาหารข้นก็มีหลายยี่ห้อจากหลายร้านมานะคะ ยาเวชภัณฑ์นะคะ ที่ไว้ดูแลรักษาปฐมพยาบาลเบื้องต้นในฟาร์มในบ้านนะคะ ก็ไปสอบถามได้นะคะ
ครับและที่นำมามอบ
เสื้อสวยๆจากทางฟาร์มนะคะ
ครับ
ที่เห็นเขาใส่แล้วก็จูงลงมาในสนามที่เขาใส่เดินในงานเนี่ยค่ะ แต่ละฟาร์มเขาทำมาจำหน่ายนะคะ เป็นผ้าชาวสวยชาวกุยค่ะ ของสุรินทร์ก็จะมีเป็นปักเป็นลายนะคะ มีทั้งลายผู้หญิงลายผู้ชายนะคะ ผ้าก็จะมีให้
สบาย
ใช่ เป็นผ้าไหมยิ่งใส่ยิ่งนุ่ม ยิ่งใส่ยิ่งสวยมีเสน่ห์มากค่ะ เพิ่งมีโอกาสได้ซื้อไปใส่ตัวหนึ่ง
คือ อ๋อ
สวยค่ะ
คือถ้าท่านสงสัยว่าชาวกุยนี่ก็เป็นชนพื้นเมืองชนหนึ่งนะท่านอาจจะเคยรู้จักชนลาวเขมร เมื่อก่อนเราอาจจะเรียกสวย แต่เขาต้องการให้เรียกว่ากุย
ชาวกุย
ถ้าท่าน อยากทราบว่ากุยคือใครก็ดูบัวขาวนั่นแหละครับ
โดย บืนอากาไงเนี่ยบืนอากา
ครับ
เมื่อนี้ได้ยังกินข้าว
ความเจตนาดีเพื่อนก็พาไปเที่ยวบ้านถึง
เมีย มือไหนอารมณ์ดีก็ มารับประทานอาหารมาซะแน่ มือไหนให้ก็ว่ามาแดก มาสิแตก ยัดปอดยัดพุงฟาดตับฟาดไตมาสวบแปลว่ายัดใส่ปากพัด ฝรั่งโอ้ยกูงงคุณว่า ภาษาลาวนี่ว่ายาก ภาษาอังกฤษว่าง่ายมันว่าอันนี้มันคุ้ยเนาะ ถอกทิมเท่ทิม แต่ว่าจะว่าคุ้ยถอกเนี่ย
ตรงกันพอดี
ตอนนี้เดินโชว์นะคะ เดินบนเป็นวงกลมนะคะ
ถึงแม้จะมี 4ตัวแต่กรรมการโอ้โหอาฝากที่ระลึกไว้ก่อน
เดินเป็นวงกว้างๆนะคะ เดินเป็นวงกว้างๆนะคะ เพื่อที่ท่านคณะกรรมการจะได้เห็น ชัดๆนะคะ ทั้งท่วงท่าการเดินและมัดกล้ามเนื้อนะคะ ความแข็งแรงของข้อขาทั้งสี่ขาทั้งห้า รางวัลเรายังมีเยอะค่ะ อาหารก็ยังมีอยู่ลงชื่อไว้เลยนะคะ
ยังลงได้นะครับ
เรามาวันนี้นะคะสำหรับใครที่ได้มีโอกาสเข้ามาชมเข้ามาดูแล้วนะคะ กลับไปมองควายที่บ้านเรานะคะ ว่าเราจะไปพัฒนายังไงให้มันโตขึ้น เราจะทำยังไงให้มันใหญ่ขึ้นเขาเลี้ยงยังไงให้สมบูรณ์ขึ้นวันนี้เราได้มาดูได้มาชมได้มาสัมผัสและได้มาฟังกับตัวเองแล้วนะคะยังไงก็เก็บความรู้วันนี้นะคะเข้าไปเป็นประสบการณ์แล้วก็เอาไปใช้นะคะส่วนปากเท้าเปื่อยจะทำกันปีละ2 ครั้งก็คือ6 เดือนครั้งนะคะหรือถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่ที่เคยเกิดโรคระบาดบ่อยๆเราก็กระชับ ระยะเวลาในการทำวัคซีนนะคะให้เร็วขึ้นก็อาจจะเป็นปีละ3 ครั้งก็คือ4 เดือนครั้งนะคะสิ่งนี้เราไม่ควรขาดนะคะต่อให้เราเลี้ยงดีขนาดไหนแต่ถ้าเราไม่สร้างภูมิคุ้มกันให้เขาถ้าวันหนึ่งเกิดมีโรคระบาดขึ้นมานะคะว่าทางคณะทำงาน เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของปศุสัตว์อำเภอเองนะคะก็มีจำนวนน้อยจำนวนจำกัดนะคะอาจจะออกไปให้บริการไม่ทั่วถึงและทีนี้ท่านฟรีนะคะเน้นว่าฟรีค่ะมีวัคซีนบริการให้ฟรีแต่ส่วนค่าบริการอย่างอื่นในการออกไปทำ
เจ้าหน้าที่นะพูดในฐานะคนเลี้ยงควาย
ค่ะใช่ค่ะ
เรา
แต่ละจังหวัดก็มีวัคซีนไว้สำหรับบริการนะคะตัว lumpy skin เองตัวปากเท้าเปื่อยนะคะเข้าไปติดต่อสอบถามขอไปใช้บริการได้เลยนะคะเป็นการป้องกันไว้ดีกว่าให้
เรา6 เดือนครั้ง6 เดือนครั้งทำไปเลย แล้วก็ที่โรคใหม่ที่ว่า lumpy skin เขาก็มี
ขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
การค้าขายกับต่างประเทศก็จะยากขึ้นนะคะคุณลุง
ครับ
พอมีโรคระบาดเขาก็ว่าโอ๊ยที่ประเทศนี้มีโรคระบาดเห็นไหมเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ป่วยเขาก็ไม่อยากนำเข้าบ้านเขาเพราะกลัวจะเอาไประบาดที่บ้านเขาอีกต่อให้เป็นเนื้อดิบก็ตามก็ยังมีเชื้ออยู่ในเนื้อนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็เริ่มต้นจากคอกเล็กๆของเราเองเนี่ยค่ะพัฒนาทั้งพันธุกรรมแล้วก็ดูแลทั้งสุขภาพนะคะเรื่องวัคซีนอย่าให้ขาดนะคะ
เมื่อ
พันธุกรรมก็สำคัญนะคะ
สัก 10 ปีก่อนนี่นะครับผมจำได้ว่าประเทศใหญ่ประเทศหนึ่งพูดเลยอเมริกานะ
เลี้ยง
ติดวัวส่งออกทั่วโลกแล้วก็ส่งมาขายญี่ปุ่น ปรากฏว่าญี่ปุ่นตรวจเจอไอ้ตัวบ้าสีแดงนี่นะฮะ
อ๋อใช่ค่ะใช่
โอ้โห ช่วงนั้นน่ะสั่งหยุดเลยญี่ปุ่นไม่นำเข้าอเมริกา แทบจะล้างประเทศเลย
ค่ะ
นี่แหละช่วงหนึ่งผมติดตามมาก
ค่ะ
คือ ไม่ใช่ตรวจดูทีละตัวเขาบอกเลยว่าตัวนี้มันเป็นโรค
ปักธงไปเลยว่าเป็นพื้นที่สีแดงเนี่ยค่ะค่ะอย่างเมื่อ2-3
ครับ
ปีก่อนที่มาพร้อมๆซีหรือว่า
ครับ
ตัวยารักษานะคะเรื่องยาบำรุงก็สำคัญนะคะเห็นมาดูเขาว่าเอ้าทำไมควายเขางามงามอยู่ในสนามไข่เหาไม่มีเลยทำไมอยู่บ้านมีไข่เหาซื้อขวดนึงไม่หลายร้อยไม่ไล่ดีก็เป็นพันเลยนะคะ
นั่นนะมัวแต่ไปเอา
อันนั้นก็ไม่ทันการนะคะเพราะว่าในตัวของพยาธิเองก็สำคัญนะคะมีทั้งพยาธิภายนอกเองถ้าเกิด เป็นพยาธิเม็ดเลือดนี่ก็อันตรายอยู่พอสมควรนะคะ อาจจะทำให้แท้งลูกก็ได้นะคะ พยาธิเม็ดเลือดสังเกตจากตรงไหนทางยาก็สังเกตจากเยื่อเมือก คำว่าเยื่อเมือกนะคะเยื่อเมือกเราดูได้จากตรงไหนบ้างหนึ่งดูได้จากตา เปิดปากควายดูหนึ่งสองเปิดเหงือกดูเหงือกสามดูจิ๋มนะดูจิ๋มตัวผู้ก็ดูตูดนี่แหละถ้าเกิดว่าเขามีสุขภาพดี ตาเขาก็จะใสเหงือกเขาก็จะเป็นสีชมพูจิ๋มก็จะเป็นสีชมพู แต่ถ้าเกิดว่าตัวไหนซีดๆตาโรยๆนั่นแหละค่ะ อาจจะเป็นพยาธิเม็ดเลือดได้อาจจะนะคะ แต่ถ้าอยากให้รู้ชัวร์เลยก็คืออาจจะตัวที่เลี้ยงควายนม ในควายนมจะค่อนข้างที่จะไวต่อตัวพยาธิเม็ดเลือด คือท้องได้ประมาณสัก5-6 เดือนก็คือแท้งเลย หรือล้มหรืออะไรไม่มีค่ะ แต่เกิดจากตัวพยาธิเม็ดเลือดเลย เพราะฉะนั้นนี่ก็สำคัญเหมือนกันว่าไหนๆเราก็เฝ้าให้เขาท้องมาแล้ว ก็ต้อง ดูแลเขาต่อจนกว่าเขาจะคลอดแล้วก็เกิดมาอย่างสมบูรณ์นะคะ ตัวนี้ก็สำคัญฝากพี่น้องนะคะ ถ้าอยากรู้เรื่องการใช้ยาเรื่อง การดูแลรักษาเบื้องต้นนะคะ ติดต่อสอบถามได้กับทางปศุสัตว์อำเภอได้เลยนะคะ ท่านมีข้อมูลนะคะท่านมีหมอ
นี่คือหน่วยงานหลักของเราที่ดูแล
ค่ะ ท่านมีหมอไว้คอยแนะนำนะคะ คอยให้คำแนะนำอยู่ตลอดนะคะ เข้าไปปรึกษาท่านได้นะคะ วันนี้ก็จะมีร้านขายเวชภัณฑ์ร้านขายยานะคะ มาเหมือนกันถ้ายังไงสนใจก็เข้าไปสอบถามได้นะคะ
ครับก็เพิ่มเติม นโยบายรัฐบาลที่ จะขายวัวพัฒนาสัตว์ของพี่น้องให้มีตัวใหญ่นะครับ ตอนนี้เขาเอานิ้วก้อยผสมนิ้วก้อย ออกมามันก็สิใหญ่กว่านิ้วก้อยแม่นบ่ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆกับวัวควายอยู่บ้านเฮานี่เป็นจักรยาน นี่ยืนอยู่นี่เป็น10 ล้อ เอาจักรยานมาเสริม10 ล้อ จังไหนจังไหนลูกมากก็เป็นปิกอัพห้างแล้ววะ เอาปิกอัพห้างมาผสม10 ล้อมันจะเป็น6 ล้อมือนา นะครับต้องพัฒนา ถ้าเอาเสื่องขางเฮือนซีโตจูงไปก็บ่ได้พ่อแสนได้แม่นบ่ นี่ถือโอกาสบอกพี่น้องว่าต้องพัฒนานะครับกล้วยใหญ่ กล้วยงามขายได้ก็ต้องพัฒนาทรง งัวเนื้อ
เป็นคำแนะนำที่ดีจากท่านสสนะคะ
ฝาก ใจกับคณะกรรมการท่านพี่น้องควายแค่4ตัวแต่ทำไมกรรมการใช้เวลานานกว่าควาย28ตัว
เพราะว่ากินกันไม่ลงนะคะคุณลุง
ไม่